การมี Website ก็ดีกว่าการไม่มี Website แต่การใช้ Website ยังไงให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ธุรกิจแบบไหนควรจำเป็นต้องมี Website ธุรกิจของคุณที่เป็นซื้อมาขายไปจำเป็นต้องมีหรือเปล่า ธุรกิจที่เป็นเจ้าของธุรกิจเอง หรือเป็นเจ้าของโรงงาน หรือเป็นตัวแทนจำหน่าย ควรมี Website หรือเปล่า บทนี้จะไขคำตอบเหล่านั้นให้กับคุณครับ หน้าที่ของ Website ครับ ผมอยากให้คุณลอง checklist ดูว่าธุรกิจของคุณเหมาะกับการมี Website ไหม Website หน้าที่ของมันณปัจจุบันคือการให้ข้อมูลหรือเรียกว่า information ครับ เป็นช่องทางการติดต่อครับ เป็นช่องทางการสร้างแบรนด์ครับ เป็นช่องทางสร้างความน่าเชื่อถือ และสุดท้ายคุณจะใช้เป็นช่องทางการปิดการขายก็ได้ อันนี้ดอกจันเอาไว้ว่าไม่จำเป็นต้องมีถึงปิดการขาย มันเฉพาะบางธุรกิจเท่านั้น แต่ผมมองว่านี่คือวัตถุประสงค์หลักของการมีเว็บ ถ้าคุณต้องการทำเว็บสี่ข้อนี้คือพื้นฐานที่คุณจะต้องทำเพื่อตอบโจทย์ตรงนี้เลยครับ ข้อมูลมีครบไหม สมมติคุณบอกว่าเป็นโรงงาน เว็บคุณมีข้อมูลสำหรับโรงงานครบไหม ช่องทางการติดต่อเวลาเขาเข้าเว็บคุณ เขาอยากจะติดต่อหาคุณ อยากโทรหา อยาก add LINE อยากเข้า Facebook อยากโทรมาหาหรืออยากขับรถมาหาที่โรงงานคุณมีครบไหม สร้างแบรนด์ ถ้าเขาเข้ามาที่เว็บเรา เขาอยากจะใช้บริการโรงงานเราธุรกิจเราตัวเรามากขึ้นไหม สร้างความน่าเชื่อถือ สร้างความน่าเชื่อมั่นไหม เพราะฉะนั้นเว็บผมแนะนำว่าถ้าจะมีต้องทำให้ดีทำให้สวยทำให้มันไม่ใช่แค่มี แต่ต้องทำให้ดี